เดี๋ยวเรา เรียกกันเนี่ย
ถ้ากบด้วยนะ
มาหนูมาถ่ายรูปหน่อยเร็ว
เร็ว
มาถ่ายรูปด้วยกัน เร็ว มา
เร็วเร็วเร็ว
นี่จอยที่เหมือนนะ
ฮะ
ของเล่นนี่เดี๋ยวของเรา ตามเด็กที่คุณลุง
เอายัง อ้าว โพสท่าไหนดีทีนี้โอ้โหนี่ต้องมีสัก 2-3 รูป
จัดมาเยอะๆจัดมา100ท่า
นี่คุณก็
เออ
เล่นน้ำไอ้นุ้ยแกตักโอ้แม่มีความสุขมาก
ตรงนี้คือ
สมควรที่มา
ห้วยโรคีนะครับบริเวณวัดสะเนพ่อง
มันก็พายสองกุมารไปนู่นวันเนี้ย
เย็นๆนี้เราก็มาเล่นน้ำกัน
มาเร็วมาถ่ายรูปกันหน่อย
น้ำเย็นชื่นฉ่ำใจดีมาก
ไอเด็กคนนี้ เดี๋ยว นี่มาห้อยอย่างเงี้ยเข้ามาจับอย่างนี้ มาไปจับอันนี้ ปาน
โอเค
ขอรูปนี้หน่อย
เป็นนางไม้เป็นนางไม้ไปเลย
ไม่ค่อยได้มา
<laughs> เออ
เป็นนางไม้ค่ะ
นางเงือกนางเงือก
ดูเหมาะ
นางเงือก
สบาย
โอเค
<laughs>
ขอบคุณหลายโน่นโน่นโน่น ว่ายน้ำตรงนี้ ว่ายน้ำแข่งกับเด็กคนนี้หน่อยดิ เขาว่ายมา
เอา
โอ้โห เกี่ยวยังไงไม่รู้กลัวมันกระโดดไม่พ้นไอ้ นะ
สนุก
เกิดมันนี่มันลื่นปึ๊ดลงเนี่ย
อ่า
โอ้โหกล้ามขึ้นเป็นมัดเลย
ฮะ
กล้ามขึ้นเป็นมัดเลยว่ะก็โหน
แข็งแรง
โอ้กล้ามท้องขึ้นเป็นมัดเลยอะกล้ามท้อง
ซิกแพค
<laughs> อ่า
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย ไอเด็กคนนี้มันแข็งแรงจริงนะ
โอ้เล่นเล่นอะไรยิมยิมนาสติกเหรอ
ยิม ฝึกไว้
แกน้ำมันนี้ได้หรอ
เนี่ยวันหนึ่งนี่ถ้าอยู่นี่วันหนึ่งมาว่ายน้ำเนี่ยเล่นน้ำนี้นะชั่วโมงนะ
อืม
โอ้โหนะ
รับรองไปร้องเพลงเสียงใสเลย
ปึ๊กเลยเนี่ยฮะเนี่ย
หล่นแล้วโอ้
ดูนะ
ยหล่นแล้วหล่นแล้ว
เนี่ย